รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดดีแล้วทำความดีงามให้โลกนี้ พวกเรามาคิดไปก้าวไปร่วมแรงร่วมใจ ใจเดียวกันให้มันดี สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดด้วยหัวใจโลกน่าอยู่ขึ้นกว่านี้ เริ่มต้นที่เมืองของความคิดดี คิดดีแลนด์
ได้เป็นประธาน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสัปดาห์นี้เรามีข่าวสารของศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยสุพรรณบุรีจังหวัดสุพรรณบุรี
จุดธูปเทียน และภาคเอกชนถือว่าเป็นคืนขับเคลื่อนด้วยพลังบวรจังหวัดสุพรรณบุรีในวันนี้
ตำบลรั้วใหญ่อำเภอเมืองสุพรรณบุรีจังหวัดสุพรรณบุรีมาฝากคุณผู้ชมค่ะ เมื่อวันอาทิตย์ที่ 22 กันยายน พศ
เราก็จะตรงกับวันอาทิตย์ที่
2567 ที่ผ่านมา ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยสุพรรณบุรีวัดป่าเลไลยวรวิหารจัดกิจกรรมคนดีศรีสุพรรณบวรเชิงสร้างสรรค์ชุมชนเข้มแข็งรื่นเริงบันเทิงนาวาย้อนวิถีชีวิตของชาวสุพรรณบุรีลุ่มแม่น้ำท่าจีนตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
22 กันยายน
บอกเล่าถึงเรื่องราวความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกับสายน้ำอันยาวนานของชาวสุพรรณบุรี โดยกิจกรรมในภาคเช้าเริ่มตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกา
พระไหว้พระ
นายณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธานในพิธี
พร้อมกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี
พร้อมด้วยนางณภัสสรสุวรรณประทีปนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุพรรณบุรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีวัฒนธรรมจังหวัดสุพรรณบุรีหัวหน้าส่วนราชการประชาชนทั่วไปร่วมกันทำบุญตักบาตรทางน้ำนาวาภิขาจารย์พระสงฆ์9รูปพระพุทธรูป1องค์ชมการแสดงดนตรีไทยชมขบวนการแสดงเพลงเรือในโอกาสนี้นายณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีได้ร่วมร้องเพลงในขบวนแห่เรือเพลงชมขบวนเรือกองยาวและขบวนแห่เรือ 11 ชาติพันธุ์ของจังหวัดสุพรรณบุรีซึ่งในวันนี้ก็มาร่วมแสดงกิจกรรมทางน้ำด้วย หลังเสร็จกิจกรรมภาคเช้านางอภิญญาเอี่ยมอำภารองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นผู้แทนเป็นประธานในพิธีเปิดบ้านดนตรีสุพรรณบุรีบ้านแตรวงร่วมใจสุพรรณบุรีและมอบป้ายบ้านดนตรีสุพรรณบุรีณบ้านดนตรีไทยท่าระหัดอำเภอเมืองสุพรรณบุรีจังหวัดสุพรรณบุรี ในภาคเย็นได้มีการจัดงานคนดีศรีสุพรรณบวรเชิงสร้างสรรค์ชุมชนเข้มแข็งชมวัฒนธรรมพื้นถิ่นร้อยแต่วงประชันปี่พาทย์ ประกอบด้วยการแสดงร่วมดนตรีไทยวงปี่พาทย์จำนวนกว่า 10 คณะ และการแสดงร่วมแต่วงสุพรรณบุรีกว่า 18 วงการแสดงรำวงของ 11 ชาติพันธุ์ของจังหวัดสุพรรณบุรี โดยวัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรมในวันนี้เพื่อให้เกิดการสร้างงานสร้างรายได้หมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจของจังหวัดสุพรรณบุรี ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมสร้างความเข้มแข็งของสังคมและชุมชน รวมทั้งพัฒนาต่อยอดจังหวัดสุพรรณบุรีซึ่งเป็นเมืองสร้างสรรค์ด้านดนตรีขององค์การยูเนสโกแห่งแรกและแห่งเดียวในประเทศไทย และเพื่อพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ ครอบครัวชุมชนสังคมให้มีความเข้มแข็ง มีคุณธรรม จริยธรรม และมีค่านิยมที่ดี มีจิตใต้สำนึกด้านวัฒนธรรม และมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ฟื้นฟูสืบทอดศิลปะวัฒนธรรมประเพณี ภูมิปัญญาท้องถิ่นผ่านกลไกการเป็นสมาชิกเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ด้านดนตรีขององค์การยูเนสโก
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิธการคุณวัชรกิจค่ะ วัฒนธรรมจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ วันนี้ก็พาทุกท่านมาที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยสุพรรณบุรีนะคะ สำหรับวันนี้จังหวัดสุพรรณบุรีโดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ก็จัดกิจกรรม คนดีศรีสุพรรณ บวรสร้างสรรค์ชุมชนเข้มแข็งนะคะ ภายใต้โครงการ ส่งเสริมและพัฒนาความเข้มแข็งของสถาบันครอบครัว สถาบันการศึกษา สถาบันการศาสนา ชุมชน สื่อมวลชน และภาคเอกชนนะคะ กิจกรรมหลักก็คือจะเป็นเรื่องของการขับเคลื่อน จังหวัดคนดีศรีสุพรรณนี่แหละค่ะนะคะ ภายใต้โครงการนี้นะคะ เราก็เลยเอามา ยกระดับงานนาวาภิกขาจารย์ ซึ่งปกติแล้วทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เนี่ยค่ะ กิจกรรมนาวาภิกขาจารย์จะมีตักบาตรอยู่เป็นประจำแล้วนะคะ ในสำหรับวันนี้สำหรับวันอาทิตย์ที่ 22 กันยายนนี้ก็จะเป็นกิจกรรมพิเศษที่ยกระดับกิจกรรมขึ้นมานิดนึง เพื่อให้ตอบโจทย์ในเรื่องของ จังหวัดคนดีศรีสุพรรณด้วย แล้วก็ในเรื่องของ สุพรรณบุรีเมืองสร้างสรรค์ด้านดนตรีด้วยค่ะ เป็นการนำเอาทุนทางวัฒนธรรมที่มีอยู่ในสุพรรณบุรีทั้ง 11 ชาติพันธุ์นะคะ ได้มาจัดแสดงในขบวนเรือ แล้วก็เป็นการแสดงเพลงพื้นบ้านของศิลปินเพลงพื้นบ้านนะคะ ทีมของเพชรน้ำหนึ่ง ซึ่งได้รับรางวัลพระราชทานจากสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้านะคะ ภายในงานนอกนั้นก็จะมีเรื่องของ กลองยาวนะคะ วันนี้ก็ได้รับความสนใจจากพุทธศาสนิกชน ทั่วหน้าเลยค่ะ มาร่วมตักบาตรทางน้ำนาวาภิกขาจารย์กับ กิจกรรมนี้นะคะสำหรับกิจกรรมนาวาภิกขาจารย์ในวันนี้นะคะ ใช้ชื่อ ใหม่ นะคะสำหรับกิจกรรมพิเศษในวันนี้เลยก็คือรื่นเริงบันเทิงนาวาค่ะนะคะสำหรับ ไฮไลท์ของงานในวันนี้นะคะ ก็คือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะ ขับร้องเพลง รำวงสุพรรณบุรี โดยมีนางรำทั้ง 11 ชาติพันธุ์รำตามท่าต่างๆ บริเวณโดยรอบศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยสุพรรณบุรี ท่านจะได้เห็นความงดงามภายในศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยสุพรรณบุรีทั้ง 11 ชาติพันธุ์ที่รำประกอบเพลงของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะ นอกจากนั้นคนที่มาใส่บาตรนาวาภิกขาจารย์ก็ได้มีโอกาสรำวงไปกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดด้วยค่ะ นะคะ นอกจากกิจกรรม รื่นเริงบันเทิงนาวาในวันนี้แล้วนะคะ เราไปเปิดบ้านดนตรี บ้านแต่วงสุพรรณบุรีกันที่ตำบล ท่าละหัดนะคะสำหรับช่วงเย็นเรากลับมาพบกันที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นกิจกรรมสายบันเทิงและ ก็จะเป็นการรวมพลคนแตรวงสุพรรณบุรี ประมาณ 150 ชีวิตสำหรับแตรวงรวมกันมานะคะ นอกจากนั้นก็ยังมีปี่พาทย์ของชาวสุพรรณบุรี จากทั่วทุกอำเภอมารวมกันด้วยอีกเช่นกันนะคะ กิจกรรมจะเริ่มตั้งแต่ 17 นาฬิกาเป็นต้นไป ขอเชิญทุกท่าน มาเที่ยวมาชมสำหรับนางรำหน้างานบวชนางรำแตรวงทั้งหลาย เย็นนี้พลาดไม่ได้นะคะ ที่ศาลาพรหมเวทีบริเวณศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยสุพรรณบุรีค่ะเถิดเทิงแน่นอนค่ะ